สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับเราอีกครั้งนะครับกับช่อง Metal Sheet 108 ช่องที่ให้ความรู้และแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับงานหลังคา Metal Sheet โดยเฉพาะครับ สำหรับเจ้าของบ้านนะครับที่มีปัญหาหลังคารั่ว หลังคาร้อน และมีเสียงดังในขณะที่ฝนตก เราสามารถแก้ปัญหาให้ท่านได้ครับ และสำหรับเจ้าของบ้านนะครับที่มีโครงการจะเปลี่ยนหลังคางานต่อเติมหรือสร้างใหม่นะครับ สามารถสอบถามรายละเอียดที่เบอร์ที่ให้ไว้เลยนะครับ และสำหรับผู้รับเหมานะครับที่กำลังมองหาทีมงานติดตั้งหลังคาเมทัลชีทโดยเฉพาะสามารถติดต่อทีมงานเรามาได้นะครับ ที่เบอร์ที่ให้ไว้เลยนะครับ และถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ และสำหรับหลังนี้นะครับก็ เป็นอันจบนะครับ หลังคาเรียบร้อยแล้วก็ครอบสวยงามนะครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ